แล้วก็กับสื่อออนไลน์ นะครับเครื่องมือออนไลน์ต่างๆเท่านั้น มันไม่ได้หยิบมายกปัญหาเข้ามาในโรงเรียนแบกมันเป็นเหมือนบุหรี่ไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ที่เหมือนคล้ายๆกับ พ่อแม่คนที่สองเนาะเวลาเข้ามาโรงเรียน ถ้าพ่อแม่ที่บ้าน ไม่สามารถที่จะพูดคุยได้อย่าง ไม่สามารถสั่งสอน
ความรู้ ครับในเชิงกระบวนการนะครับ กระบวนการนะครับเน้นย้ำในเชิงกระบวนการ ผมยังไม่แถลงหรือยังไม่แสดงตรงนี้ ผมบอกแค่
เกิดพฤติกรรมอยากลองนะครับอยากเลียนแบบ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีเด็ก บางส่วนครับที่เกิดในชุมชนที่เขาเป็นชุมชนที่ซื้อขายยาเสพติดอยู่แล้วนะครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ วันนี้ครูหนานอยู่ที่โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์เชียงใหม่ ครับสำหรับวันนี้นะครับครูหนานก็ได้มาอบรมนะครับ โครงการการสร้างสรรค์พลเมืองที่ดีนะครับ ของสถาบันพระปกเกล้านะครับอาอบรมตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ สามสิบ จนถึงวันที่สองนะครับ สี่วัน สามคืนนะครับ ที่โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์รีสอร์ทเชียงใหม่นะครับนะครับบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับเราก็จะไปชมบรรยากาศนะครับในการอบรมว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่เป็น อี พี ที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะครับ ครูหนานก็จะถ่ายลงในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะเรื่อยๆนะครับ ไปรับชมบรรยากาศในการอบรมกันครับ
เข้าร่วมส่งผลงานเข้าประกวดเราจะให้โลโก้นี้ไปครับเป็นป้ายที่ไปติดที่โรงเรียน นะครับวันนี้ที่ที่ลำปางเนี่ยมีอยู่ที่หนึ่งที่ผมเห็นนะโรงเรียนบุญวาท บุญวาทวิทยาลัย นะครับที่ลำปางนะครับ แล้วก็หลายๆที่ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาก็จะเอาป้ายโลโก้นี้ไปติด นะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นโปรเจกต์ Citizen Thailand เป็นรูปอะไรครับอาจารย์ครับ สุพรรณหงส์นะครับถ้าเป็น โปรเจกต์ Citizen เมียนมาอาจารย์ให้ทายว่าอาจารย์เป็นรูปอะไรครับ อ่าผมได้ยินแล้วอาจารย์ขอบคุณครับเป็นรูปชเวดากองนะครับเพราะนั้นอย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าโปรเจกต์ Citizen เนี่ยเกิดจาก ซี ซี อี เกิดจากการวิจัยเพราะฉะนั้นจะมีตัว concept ตัวตัวอะไรที่คล้ายๆกันแต่บริบทของประเทศนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไป นะครับพม่าก็จะสอนอีกแบบหนึ่งเมียนมา รู้ ครับในเชิงกระบวนการ นะครับกระบวนการนะครับเน้นย้ำในเชิงกระบวนการผมยังไม่แถลงหรือยังไม่แสดงตรงนี้ผมบอกแค่ว่ามันมีอยู่หกขั้นตอน นะครับที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันในตอนนี้มีอยู่หกขั้นตอนด้วยกันในการที่จะมีส่วนร่วม อ่า เจอ keyword สำคัญครับ ผ่านหน่วยงานของ รัฐ นะครับ เพราะว่า เราเนี่ย ต้องไปอาศัยรัฐในการที่จะทำ เพราะว่าเราทำเองคงก็ก็ได้ระดับหนึ่งก็ได้แต่เรา
คิดจะทำเนี่ยเห็นสื่อนี้แล้วเนี่ยก็ให้รู้ว่ามันไม่โอเคอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้ ตอบเหมือนเป็นกรรมการฮะ ขอเสื้อตัวหนึ่งดิ พี่ชอบใจคำตอบคือตอบแล้วมันเห็นประเด็นชัดและกว้าง ในอาชีพครูคาดว่าสังคมเนี่ยเขามองเราอย่างไร อาชีพครู สังคมไทยเนี่ยเขามองเราอย่างไร ตอบดีมีรางวัลเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีบ้านและที่ดิน ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ มีไหมครับ เชิญครับ
เรา จิตใจต่างๆให้กับลูกหลานแล้วก็คาดหวังว่า ครูจะต้องเป็นผู้ที่เหมือนคล้ายๆกับ พ่อแม่คนที่สองเนาะเวลาเข้ามาโรงเรียนถ้าพ่อแม่ที่บ้าน ไม่สามารถที่จะพูดคุยได้อย่าง ไม่สามารถสั่งสอนได้ประมาณนี้ค่ะก็จะมอบหน้าที่ให้กับคุณครูเพื่อจะช่วยขัดเกลาจิตใจในด้านต่างๆและก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนและชุมชน
ขอบคุณมากครับ มีท่านอื่นเสริมเติมเต็มไหมครับคิดว่าครูเนี่ยมองแค่ด้านเดียวดูแลเฉพาะลูก เกี่ยวข้องไหมสามารถจะช่วยแก้ไขหรือทำให้มันพัฒนามากขึ้นไหมหรือแก้ปัญหาได้หรือไม่อันนี้คือห้าข้อที่จะช่วยเป็นปัจจัยในการคิด
ใช้หลักการบนตัวสไลด์นะคะ ที่ท่านอาจารย์ผู้เกียรตินำเสนอไว้นะคะ เป็นแนวทางก็ได้ค่ะในการที่เราจะเลือกปัญหาที่กลุ่มเราจะคัดเลือกมานะคะ สิบนาทีสิบนาที
เกิดพฤติกรรมอยากลองนะครับอยากเลียนแบบ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีเด็ก บางส่วนครับที่เกิดในชุมชนที่เขาเป็นชุมชนที่ซื้อขายยาเสพติดอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้คนที่เดือดร้อนนะครับ เริ่มแรกเลยหนึ่งตัวที่เดือดร้อนเองก็คือตัวนักเรียนเองนะครับที่ได้รับ
ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าโอเคปัญหาสิ่งที่เรามองเห็นก็คือเรื่องมันทิ้งไม่ถูกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดังนั้นมันจะคาบเกี่ยวกันนะฮะแล้วก็แยกขยะไม่ถูกด้วย นะครับไม่รู้ว่าอันไหนถังเขียวถังแดงอันไหนที่จะต้องทิ้งคือมันก็ยังเป็นปัญหาเรื้อรังอยู่ เราคิดว่าเป็นเรื่องที่เล็กแต่มันก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับและโดยเฉพาะเรื่องการเผาขยะ การเผาขยะนะครับ
แล้วก็กับสื่อออนไลน์ นะครับเครื่องมือออนไลน์ต่างๆเท่านั้นมันไม่ได้หยิบมายกปัญหาเข้ามาในโรงเรียนแบกมันเป็นเหมือนบุหรี่ไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันไม่เห็นตัวนะครับเผื่อจะกว่าจะรู้อีกทีเนี่ยนะครับก็คือเกิดปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับหรือเกิด สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดมาแล้วนะครับ เหมือนข่าวที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็คือในเรื่อง เอ่อที่นักเรียน ฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่าโดนหลอกผ่านระบบออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ การรู้ไม่เท่าทันสื่อเนี่ยนะครับ เป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับนักเรียนอีกส่วนหนึ่ง เด็กทุกคนใช้เทคโนโลยีเป็นครับ แล้วก็เป็นมากกว่าเราด้วย นะครับ อันที่ควรเข้าเข้าไม่เป็นครับ ผมเป็นผมเป็นครูคอมผมรู้ดีนะครับ ก็เรื่องนี้ครับ อ่านักเรียนเข้า Google หาเรื่องนี้สิไม่เจอครับ หายังไงก็หาไม่เจอแค่หาเรื่องไดโนเสาร์เนี่ยนะครับ ไม่เจอ นะครับ แต่ไอเว็บที่เราไม่อยากให้เข้า ไม่อยากให้สอนรู้หมดครับเข้ายังไง แถมเป็นภาษาอังกฤษทั้งหน้าด้วยอ่านออกหมดนะครับเนาะนะครับ ก็เลยจะเน้นปัญหาตัวนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ digital literacy นะครับ ส่วนประเด็นของปัญหาจริงๆเนี่ยนะครับ ว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร
นี่ไง นี่คือกระบวนการฉันทมติไงนี่ไง เห็นไหมอาจารย์เห็นนะเคลียร์แล้วนะ ว่ากระบวนการจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างนี้ โดยการใช้เหตุผลใช้ข้อมูลนะคะอาจารย์นะคะ แล้วก็ใช้หลักการนะคะ ใช้ทุกๆอย่างที่จะทำให้คนใช้เหตุผลคิดวิเคราะห์เด็กจะต้องใช้เหตุผลและคิดวิเคราะห์ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มีคนมาถามเจ้าว่า ถ้าติดสีแดงตรงนี้จะถูกถามไหม ฮะเขารู้ไหมเขาจะถูกถามเขาบอกเขาย้ายไงเขาย้าย เห็นไหมมีประเภทนี้อีกนะ เด็กนักเรียนในห้องนะ แต่จะไม่ถามแล้วกันคนนี้ไม่ถามหรอกเก็บไว้นะไม่ต้องถาม แต่ว่า
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศการอบรม อี พี ที่หนึ่งนะครับวันนี้ อบรมโดยสถาบันพระปกเกล้านะครับ อี พี ที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ที่สองครับสวัสดีครับ